มาดูเคสนี้กัน หมอก็ดูดไขมันเหนียงและกรอบหน้านะคะ มาดูหลังทำทันทีกันเลยค่ะ คนนี้มีปัญหาไขมันเหนียงความหนา 14 มิลลิเมตรเลยค่ะ แล้วก็กรอบหน้าที่ไขมันค่อนข้างเยอะและคล้อยต่ำลงมาทำให้กรอบหน้าไม่ชัด แล้วก็ดูห้อยนะคะ ก็จะเปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆนะคะว่าคางก็จะดูยาวขึ้นมาเลย มุมคอก็จะเป็นมุมองศาที่แคบลงลึกมากขึ้น กรอบหน้าก็จะดูสวยชัดขึ้นค่ะ ไขมันตรงนี้ก็จะถูกดูดไปด้วยเทคนิคผ่านแผลเดียวตรงบริเวณใต้คางนะคะ ขนาดแผล 3 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็จะให้ดูไขมันที่ออกมานะคะ 68 ซีซีนะคะ นี่เยอะเลยออกมานะคะ ก็ใครกังวลเรื่องความหย่อนคล้อยนะคะ การดูดไขมันที่เราเนี่ยจะมีการใส่พลังงานอัลตราซาวด์มีความร้อนอุ่นๆ จะช่วยให้ผิวหนังหลังดูดไขมันไปกระชับมากขึ้นด้วยค่ะ